วันนี้จะประชาสัมพันธ์ข่าวดีนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะนพเก้าใจดี คือแบบว่าเป็นคนสายเปย์ทุกคน ก็เลยแบบว่าอยากจะขยายเวลาสำหรับคนไม่มีทุน แล้วอยากมาลองขายนพเก้าอยากมากินอยากมาใช้อยากมาลองดูนะคะ ของฝากไว้กับแม่ทีม แต่เขาจะรู้ละว่าของคุณฝากเขาไว้20 ขวด แม่เจ้าจ่าย300ได้20 ขวด ฝากไว้กับแม่ทีฝากไว้กับคนที่คุณเปิดบิล เรานะคะจะขายกันแบบนี้ ถ้า1ขวด ถ้าลูกค้าซื้อคุณ1ขวด คุณต้องขายราคาเต็ม หมายถึงคุณนะ ต้องขาย490นะคะ ราคาเต็ม เข้าใจนะ บวกกับค่าส่ง เพราะลูกค้าไม่ได้เปิดบิล20 ขวด แต่ถ้าคุณมี300คุณจะได้เรท20 แต่คุณก็ต้องจ่ายราคา1ขวด เพราะคุณเบิกไปแค่1ขวด นะคะ ไม่ใช่โอ้ฉันจะจ่ายเงินเรท20 ถ้าจะจ่ายเงินเรท20 คุณต้องซื้อไปเลยทันที20 ขวดนะคะ แต่ถ้าคุณเปิด20 แล้วฝากไว้ คุณจะได้เรท20 จริง แต่เวลาคุณเอาไปแค่ขวดเดียวคุณต้องจ่ายเต็ม จ่ายเต็มค่ะ1ขวดจ่ายเต็ม2ขวดจ่ายราคา490ค่ะ3ขวดจ่ายราคา490ค่ะ นะคะ490 490 490แล้วแม่ทีมของคุณค่ะจะเก็บกำไรเรทไว้ให้คุณ450ลบเรท20เขาจะเก็บกำไรแต่ละขวดไว้ให้คุณ เก็บไว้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  เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณแต่คุณต้องซื้อ490นะเพราะแม่ทีมจะเป็นคนเก็บกำไรดึงเก็บไว้ให้คุณ ไม่ใช่คุณจ่ายในราคาเรท20เดี๋ยวนั้นเลยไม่ใช่นะคะคุณต้องจ่ายในราคาเต็มเต็มเต็ม490 490 490จนกว่าจะครบ20ขวดใน90วัน คุณจะได้รับ300บาทนั้นคืนพร้อมกับกำไรค่ะทุกคนพร้อมกับกำไรที่คุณขายไป20ขวด เข้าใจไหมคะ ได้รับทั้ง เงินคืน300บาททั้งกำไรที่คุณขายครบแต่คุณต้องขายภายใต้เงื่อนไขของเราคือ90วันนะคะอ่ะถ้าใครสนใจทุกคนรายละเอียดเราพูดเยอะไม่ได้นะคะอันนี้พูดพอเป็นกระแส ให้คุณได้คิดภาพตามถ้าไม่พูดคุณจะนึกภาพไม่ออกว่าคุณจะได้กำไรได้ยังไงนะคะถ้าคุณไม่พูดแบบนี้คุณจะนึกไม่ออกว่าคุณจะได้กำไรได้ยังไงถ้าคุณสนใจหรือใครสนใจนะคะทุกคนแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ฟังดีๆ เอาเงินมาวางแล้ว300ภายใน90วันขายได้ขวดเดียวหรือไม่ขายเลยเราไม่คืนเงิน ถ้าคุณรับกติกานี้ได้ก็ทักเข้ามานะคะแต่ถ้าคุณได้ ครบ90วันแล้วขายได้ไปประมาณ15ขวดหรือ18ขวด19ขวด เฮ้ยมันจะครบกำหนด90วันแล้วคุณหาเงินมาปิดเลยค่ะทุกคนเพื่อรับกำไรส่วนต่างไปเลยเข้าใจนะคะ แล้วอันที่เปิดไปที่เหลือที่ยังขายไม่ได้มันขายได้อีกเป็น 2-3 ปีเลยนะคะ ถ้า 2-3 ปีขายไม่หมด 2-3 ขวดก็เลิกเถอะออนไลน์อะไปทำอย่างอื่น ไปขายอย่างอื่นเถอะนะคะช่วยขนาดนี้แล้วหรือคุณฟังให้ดีดูชนิตาคิดให้เลยนะนี่ชนิตาคิดให้คุณนะ สมมุติว่าคุณเปิดไป20แล้วมีลูกค้ามาซื้อคุณทีละขวดทีละขวดทีละขวดหรือทีละ2ขวด3ขวดคุณขายในราคาเต็มนะคะคุณไม่ได้ขายราคาเลทเพราะเขาไม่ได้ซื้อคุณ20ขวดนะ เสร็จแล้วพอครบ90วันคุณขายไปได้แค่10ขวดฟังให้ดี โอ้โห ครบ90วันแล้วอ่ะขายได้แค่10ขวดอยู่เลยอ่ะ ทุกคน ฟังให้ดีอย่าลืมนะว่าเงินทุนเงินกำไรและทุนของเงินกำไรของคุณอยู่กับใคร เงินกำไรของคุณอยู่กับแม่ทีมอยู่กับคนที่คุณซื้อ คุณไปหาเงิน คุณ ไม่รู้อะเงินคุณที่มีฝากธนาคารไว้หรืออะไรเอามาปิด10ขวด เอามาปิดเลยค่ะเพราะคุณได้เลท20แล้วคุณรับกำไรไปทุกคนและอีก10ขวดคุณขายไม่ได้เหรอ 2-3 ปีอะ10ขวดอะ 2-3 ปีคุณขายไม่ได้เหรอถ้า10ขวด 2-3 ปีคุณขายได้หาเงินมาปิดซะเพื่อเอากำไร ที่คุณทำมาอย่าทิ้ง แล้วก็เงินมัดจำอีกตั้ง300อย่าทิ้งค่ะ